ไปข้างหน้าน่ะอะไรอะอัน มันนอนอยู่ปะ
อุ้ย ไม่
ชิบหายละ มันเห็นเพื่อนจังหวะนี้ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
โอ้โหบุ๊กกูจะตายกูออกก่อนได้ปะอ๋อ เฮ้ยโท
เฮ้ย เฮ้ยถือไม้ด้วยอันนี้อันตรายอันตราย อุ้ย มันสนใจกูอยู่มันสนใจกูอยู่ โอเคกูตาย
โอ้โหบุ๊ก
มันหลบยากกับไม้อะ
อะไรนี่
Terraria Player เข้าใจไหม Terraria Player ไม่เคยคุ้นกับ 3D
มันน่าจะมีมุม มันน่าจะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งปะป่าดำ
ใช่อีกฝั่งตรงข้ามบ้านไง กูนึกว่าหลบได้
เออ
กูนึกว่าหลบได้ พร้อมหรือยังเพื่อน อุ้ยเกือบจะอะไร โอเค
ไอ้เหี้ยบุ๊ก
ช่วยฆ่ามันที
โล่อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้น
โอ้เพื่อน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 เวฟมาโอ้โห
หรือหอกก็ได้ โอ้ย ชีวิต โอ้ โทรอีกเหรอ โอ้
ล่อมาออกจากบ้านไม่งั้นบ้านจะพัง
ตูม <laughs>
โอ้ จะตัดคลิปให้ดู คืออย่างฮา ไม่ไหว จะตาย
มันฮาขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ตูม
มันโอ๊ย
มึงก็ไม่เคยขำขนาดนี้นะ
โอ๊ยจะตาย
คือถ้าเกิดมันได้เนี่ยคือมันแจ่มมากเลยนะ
แต่ว่ามันก็ต้องดูแบบพวก mini boss ไม่น่าได้นะกูว่า
เดี๋ยวกูลองดิ
มึงจะลองใช่ไหม เออแล้วคลิกขวาดู นี่เห็นไหม
เฮ้ย
แพรรี่ว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแพรรี่ว่ะ
เฮ้ย ไอ้กูว่ากูเริ่มหนุกแล้วเพราะว่ามีทั้งกิ้งหลบแล้วก็ parry
มึงวิ่งมาตรงกูหน่อยดิ
มึงต้องวิ่งฝ่ามาเว้ยกูก็ฝ่ามา
ถ้ามึงวิ่งฝ่ามอนมอนจะแจมด้วยดิ แน่ใจเหรอ
เออ ไม่แน่ใจแต่ว่ามาละ โอ้ยชิบหายจริงโอ้ยกูตายบุ๊ก
มึงโดนอะไร
โดนมอน
ยังไม่ตายนี่ โอ้ย
ตายตาย
แต่มอนพวกนี้ก็สุดๆเหมือนกันนะ
โอ้โหเยอะเกิน
ความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโลแตก โลแตก
กูรอดละ แล้วมึงอะรอดแล้วใช่ไหมโอเค ไม่ต้องสื่อสารใดๆก็เข้าใจ
ก็เหี้ย
ทำไมมึงเงียบเลยอ๋อมึงสบายดีโอเค
หนีอยู่ กูทุบต้นไม้กูกำลังหาอยู่ว่ากูจะเดินไปตรงไหนได้บ้างไอ้เหี้ยตกน้ำทีก็เหมือนจะตายอ่ะ
ใช่เป็นไงกูติดอยู่ไอ้เฟสเนี่ยนานมากประมาณล้านกว่ารอบ
กูว่ากูเริ่มหนุกแล้วไอ้เหี้ยทีเดียวน็อกเลยทีเดียวหลับเลย
ภาพ ภาพเดิมๆโคตรจะภาพเดิมๆ
กูว่ากูเริ่มหนุกแล้ว
ไม่ใช่มึงหรอกที่ตายบ่อยนะ
กูน่าจะไปเปลี่ยนไอ้นี่
มึงน่าจะครับธนูไฟ
Hello.
เฮ้ยนี่ไงกูพูดถึงก็มาแล้วไอ้การงานงอก ไม่ได้พูดถึงว่า mini boss ตัวที่สองตอนกลางคืน ผี
เหี้ย
เออ ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยกูแค่พูดเล่น มันไม่ใช่ชื่อแวมบี้หรอกแต่ว่ามันชื่ออะไรสักอย่างกูอยากจะรู้เหมือนกันมันชื่อว่าเรดโอ้ ตอนนี้กูเจอไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เป็นลูกน้องซงจินวูอะ
อ๋อ
โอเคกูโดนหนึ่งที ตาย
เออ จงตื่นน่ะเหรอ
อืม ระวังนะมันบินไปหามึงละ
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god มาจริง
มึงฆ่าเลดได้เหรอ ใช่ไหม
ไม่กีกี้ธรรมดาเนี่ย
อ๋อแล้วเลดอะยังอยู่ปะ กูอยากฆ่ามันได้มากเลยตัวเนี้ยกูไม่รู้มัน
เหมือนจะยังอยู่
drop อะไรเว้ยกูตายก่อนตลอดเลย
เฮ้ยมึง อย่าเพิ่งรีบเข้า
โอเค
กูมีธนูไฟอยู่11อัน
กูมีเพื่อนที่ให้มึงยิงธนูไฟอยู่หนึ่งตัว
กูจะไปยังไงเนี่ยมันไม่มีทาง
ไอ้ยา ซัมบริยาเย็น
ไอ้เพชรอยู่ไหนวะ
อย่ารู้เลย
<laughs> กูไปหามึงไม่ได้ตรงนี้มันเดินไม่ได้เพื่อนมันต้องว่ายน้ำอย่างเดียว
ใช่ใช่
เฮ้ยตรงนี้ได้ปะวะ
โอเคกูเจอเลดแล้วแต่ทำไมมาเจอกันตอนนี้เล่า กูอยากฆ่ามันได้มากเลยตัวนี้ช่วยกูที
มาที่ยังไง ทำไมพวกเคี้ยนี่มันปีนต้นไม้เก่งจังวะ
มันบินมันไม่ได้ปีน
ไม่ใช่ไอ้ขา
โอเคกูตายที่เดิมเลยเฮีย
ตายเหรอ
ตายที่เดิมมุมเดิมเลย
รีบ ไปไหนเรา เพื่อน
ที่ตอนกูอยากจะเจอเลยเดี่ยวๆเนี่ยไม่เจอ ที่ตอนนี้ละมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จังหวะนี้ นี่ไงจังหวะธรรมชาติไง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
มีตัวหนึ่งอยู่แถวหน้าบ้าน แถวแถวนอกเขตป่า ได้ถ้วยรางวัลทมิฬด้วยวะเอาไหม
เก็บไปเถอะกระเป๋าก็เต็ม
อะไรอยู่ในน้ำ
ฮะ
อุ้ยกูตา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 ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าหัวเราะเพื่อนไม่ดี
พิษอย่างแรง พิษไม่เข้ากระแสเลือด
เฮ้ย เอามึงตายเหรอ
อ้าว <laughs> แล้วมึงคิดว่าที่กูบอกกูตายกูตายกูตายนี่คืออะไรล้อเล่นเหรอ อุ้ยกูตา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 ย
<laughs> ล้อเล่น โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยกิ๊กกี้กูยังตายเลยโอ้ กูว่ามึงมากระโดดขึ้นแล้วไปเลยได้อยู่นะ
มึงแน่ใจเหรอ
เออมาเลย เนี่ยกูเทียบฝั่ง
วันหนึ่งกูต้องรี stamina ให้เยอะที่สุด แล้วจากนั้นก็ พูดละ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  ไอ้เหี้ยทางขึ้นอยู่ไหน จับบันได กันกันกัน กัน กัน
ชิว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 
โอเคเชล เชล วิ่งรอดมาดีเกือบเหี้ย ถ้าเมื่อกี้โดนเต็มเต็มนะบอกเลยว่ามี ไปดีกว่าไอ้เหี้ย ดูเหมือนจะมีที่ที่ให้
เจริญ
ตายละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นแหละเรทที่กูบอกไง โอ้มึงตายเหรอ
โอ้ชิต
มึงไม่ได้ตายใช่ไหมโอเคโอเคช่วยกูข้างหลังทีด้วย
ยังไม่ตาย
ช่วยดูแลมันที ฆ่ามันทีกูอยากรู้มันดอกอะไร
โอ้ยไอตัวถือโล่เนี่ยกูไม่ไหวจริง
กูโดนมันทีเดียว3คนเลยพี่น้อง ข้าขออัญเชิญซัมมอน ออกมาหนึ่งตัว
ข้าขออัญเชิญ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เสียจังหวะ
กูเกลียด การยิงธนูในเกมเหี้ยนี่มากเลย
เสียจังหวะเสียจังหวะ
หมายถึงมอนนะ คือยิงธนู
เสียจังหวะเสียจังหวะโอ๊ย
เฮ้ยซัมมอนกูเอาชนะได้ หนึ่งตัวเออหนึ่งตัว
จริงเหรอ
ชนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ได้แล้วว่ะบุ๊ก
เดี๋ยวกูรู้ว่ามึงต้องการอะไร
กูต้องการ summon มึงเปิด ulti ได้แล้วใช่ไหมมึงช่วยกูหน่อย
ใช่ใช่
<laughs> มันตายยังไอตัวยิงธนูอ่ะ
ยังเออตายสักที เดี๋ยวกูจัดการโครงกระดูกกันโอเค
กูจะเปิดมั่ง ulti อ่ะแต่ถ้าเกิดกูเปิดกูจะโดนมันตีตายไอ้เหี้ย
สวยๆกู ล่อตัวไอ้นั่นโอเคกูตาย
โอเคนะมึงเปิดประตูให้กูด้วย กูจะวาร์ปหนีเลย อ่ะดึงนะอ่ะมึงดึงก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวกูดึงเองเพราะว่ากูเป็นคนอัดคลิป อาชาบเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็อะไรขึ้นอ่ะอุ้ย
อุ้ย <laughs>
ตกใจคู่เข้ามา อ๋อก็คือทำลายของข้างใน
เอ้ย เอาว่ะของดี ไอ้บุ๊กบอส
ฮะ
มินิบอส
ตัวอะไร
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
กำลังไปช่วย
โอ้เหมือนเรือเรากำลังจะพัง
ใช่ เป็นการเพื่อนนายเหรอ
<laughs> เต็มเลย
เดี๋ยวแทงให้เอาไหม
make friend ไหม make friend
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
กูพยายามจะใส่ของไง ดูทรงแล้ว
โอเคแทงได้หนึ่ง โอ้ ตัวหนึ่งดาวแทงไม่ไหววะมันแรงไปเดี๋ยวแทงให้เอาไหม
make friend ไหม make friend
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
โอ้ย
ทำอะไรสักอย่างตีดิสนับสนุน
โอ้โห stamina ไม่มี โอ เคตายดี แต่ถ้าประตู
โอ้โห
ไก่ปูครับ เอ
อยากให้ส่งกำลังสนับสนุนไปช่วยไหม
เอ้ย น่าจะไหว สี่ตัว โอ้โหเชี่ย โอ้โหขอกำลังไม่ทันละกูตายละ
เฮ้ย
น่าจะไหว ไอ้เหี้ยออกมาเจอโอ้ยคิด เนี่ยเหรอแผ่นนี้เหรอ
มันบอกว่า
ทำอาหารจากเศษซากของพวกเขา
ต้มกระดูก แปลว่าน่าจะเป็นกระดูกผุหรือเปล่า
ต้มกระดูก ทำอาหารจากเศษซากของพวกเขา
ก็คือกระดูกผุอะที่เราได้กันนะดันอะ
ต้มกระดูกกระดูกผุ
อุ้ยไม่ใช่
อุ้ย กดทีเดียวเองนะ
เอาไง เป็นยังไง เป็นยังไง ขอเห็นหน่อย โอ้โห
โอ้โห
ภาพมีไหมเหมือนจะไม่ค่อยมีอะ
นี่ อุ้ย อุ้ยขว้างสลามไอ้เหี้ยแล้วสลามมีชีวิตเดี๋ยวขว้างมอน
และมีกระดูก
กูเลี่ยงกับการตีกีกี้มาตั้งนานมึงขว้างมอนใส่กูเลย
มันต้องมียาแก้พิษดิ โอ้แล้วถ้าเราเอาธนูไปยิงใส่สลามแล้วจะไปยิงชนะนั่นไหมเนะ ทำไมเลือดมันดูเยอะจังคิดไปเองเหรอเนาะ
เราแค่ตีเบาเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงมีธนูพิษอยู่ อ้าว ผมว่าคงจะชอบนะ แต่ทำไมเหมือนมันไม่ติดอะไรเลย
โอ้โหมีพิษด้วยเข้าใกล้ไม่ได้ด้วยถ้าเจอท่านั้นแล้วก็บอกเลยว่าดอกเดียวแล้วยิงไม่เข้าด้วยนะ
เหมือนธนูจะพังก่อนนะก่อนที่จะฆ่ามันได้อะ
ทำไมกูรู้สึกเหมือนยิงไม่เข้าวะ
เลือดมันเยอะ
น่าจะไม่ได้ บุ๊ก หรือว่าธนูไฟไม่ได้ผลกับมันวะ โอ้โหเหี้ยธนูเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ผล
หรือว่าธนูไม่ได้ผลกับมันเลย หรือว่าเราต้องใช้ระเบิดพิษอันนั้นเหรอ
อืม
เป็นไปได้ไหม
อ่ะใช่ กูว่าดูทรงแล้วตัวมันเหมือนเป็นพิษทั้งหมดอะแล้วแบบจะไม่ติดพิษแต่กูว่าอาจจะติดก็ได้นะ
ก็คงจะอย่างนั้น ถ้าเราลำได้มันจะไม่พ่นพิษ
มันจะตายละไอตัวนั้นอะ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหแล้วพอตีเสร็จปุ๊บแม่งมา
ฟาดหน่อยดิโอเคทีเดียวไม่ตายแต่ก็เกือบตาย ไปลองมาให้ละ เป็นไปได้ไหมเอ้ยทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ
นั่นน่ะสิเพื่อน
เดี๋ยวนะ
กูว่าอะไรมองอยู่เมื่อกี้แต่กูยังไม่ได้พูด
ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องอย่างรุนแรง มีอะไรผิดพลาด
หรือว่าพิษไปเติมเลือดให้มัน
เออว่ะ
เฮ้ยติดไฟ
แต่ลดทีละ 0.5 นะ
<chuckles> เพราะตัวมันเป็นเมือกปะมันเลยไม่เป็นไร
เออหรือว่าจริงๆแล้วต้องเป็นธนูปกติไหม ยิ่งเป็นไฟยิ่งเป็นเชื้อเพลิงมัน
ไม่รู้เลยวะ
กำลังจะเข้าไปแทงให้ กลายเป็นว่าติดพิษอีก
คือไอตัวสลามนี่ก็เข้าใกล้ไม่ได้ ป้อนพิษนะ หรือเราต้องกินยาแก้พิษจริงๆวะ
โอเคนะครับ ตรงนี้ที่พวกผมไม่กินยาแก้พิษกันเนี่ย เพราะว่าผมคราฟไม่เป็นนะ เพราะผมเป็นผู้เล่นใหม่ ซึ่งผมก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนจนถึงบอสตัวนี้แหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตีนะ แล้วทีนี้ผมก็เคยคราฟยาแก้พิษมาแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปหมัก เพราะผมไม่ได้อ่านละเอียด ผมเลยอ่านคำว่าหมักไป มันทำให้ผมไม่เคยคราฟยาแก้พิษนะครับ ตรงจุดนี้ก็ <laughs> แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีละ โอเค ก็จะบอกแค่นี้แหละ
เราจะได้แบบไม่ต้องกลัวพิษ
เคยลองคราฟมาแล้วมันกินไม่ได้ หรือมันจะบั๊กเหรอ <laughs>
ตอนนั้นที่มึงกินไม่ได้เพราะมึงอาหารเต็มเปล่า
เรา
โอ้โหไม่ตายจริงด้วยแต่เลี้ยงไม่โตแล้วดูทรง
สวัสดีเพื่อน
<chuckles> เออบ๊ายบาย
แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะ
ปล่อยแม่งไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ลบเกมทิ้งซะ
ขอแวะไปดูยาแก้พิษหน่อยแล้วกันนะ อ๋อ
เนี่ยยาต้านพิษ มันเป็นส่วนผสมยาต้านพิษ
ใช่ มันเป็นแค่ส่วนผสม
เราอาจจะต้องลอง คราฟมาก่อน
แล้วลองกินดูนะ
ไม่น่ากินได้
อ๋อ มันบอกว่าต้องนำไปหมักก่อนถังหมักไง
เอา บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
ใครก็ลากมาเป็น10แล้ววะ
บุ๊กบุ๊ก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทีเดียวตายทีเดียวตาย
ช่วยอยู่
โอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ใกล้ปูแดนนรกไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาแม่งวะล่ะ
สองตัวเลยนะ
เฮ้ยไม่มีลูกธนูนี่หว่าไอ้เหี้ย อุ้ยลูกธนู
เดี๋ยวแทงให้เอาไหม
โอ้ ไม่เป็นไรของถึงหน้าประตูละ เรียบร้อย Delivery ส่งถึงบ้าน แค่เปิดประตูออกมาก็ได้ของได้เลย
กรงเล็บมันยาวจังวะ
สนใจบุ๊กนู่น มึงสนใจกู มึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ย นี่กูแทงให้อยู่ยิงมันสิไอ้สัส มึงจะขำแต่ไม่ยี่อะไรยิงมัน เฮ้ย อะรอเล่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  รอเล่รอเล่รอเล่ เออตีแม่งดิ เออ
เฮ้ย
ฝันดีครับ ตู้ดาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเว็บมา โทรมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำลูกธนูเลยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เชี่ยอยู่ได้แค่10 นาที
หุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ย
ใช้คุมเลย
อยู่ได้แค่10 นาที อุ๊ย โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ shit
เฮ้ยมีตรงนี้ใกล้ๆนี่หว่า ไว้โอกาสหน้า